หวานอยู่จ้า หวานอยู่ ขยันโพสต์เด้อพี่น้อง คลิปของเฮาโพสต์โลดจ้า หอมหอมกาแฟก็ได้ มักพี่น้อง กินทุกเช้าเลย นั่งคนละ อะไรที่เป็นตัวตนของเราเนาะ เฮาก็จะมีความสุขจ้า อย่างเช่นคลิปที่กินข้าว คลิปกับข้าว คลิปง่ายๆ ที่เฮาถ่ายได้ทุกมื้อน่ะจ้า คือตัวตน ผลไม้กับกาแฟจ้า แก้ส้ม สร้างตัวตนด้วยคลิปเฮาจ้า คลิปที่เฮาแบบ สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง ส่งงานจ้า ส่งงาน คอนเทนต์อยู่รอบตัว กินกาแฟเช้านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวรออ้ายลงมาจ้า วิลาฟังคุยกันนะจ๊ะ บรรยากาศเช้านี้จ้า กินกาแฟ กินกาแฟ ขยันโพสต์เด้อพี่น้อง คลิปของเฮาโพสต์โลดจ้า หอมหอมกาแฟก็ได้ มักพี่น้อง กินทุกเช้าเลย นั่งคนละ คนกาแฟให้อ้ายจ้า แก้วนี้ของอ้าย หวานอยู่จ้า หวานอยู่ ชมพู่ก็หวาน ส้มก็แซ่บ กาแฟแฮ่งแซ่บ เพราะว่าชอบจ้า ถ่ายทุกมื้อ คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้า คลิปนี้วิไลก็กินกาแฟทุกเช้าเนาะ ก็มาถ่ายกาแฟ ส่งงานจ้า นี่แหละจ้า คอนเทนต์ของเฮา อะไรที่เป็นตัวตนของเราเนาะ เฮาก็จะมีความสุขจ้า อย่างเช่นคลิปที่กินข้าว คลิปกับข้าว คลิปง่ายๆ ที่เฮาถ่ายได้ทุกมื้อน่ะจ้า คือตัวตน ชมพู่ก็หวาน ส้มก็แซ่บ กาแฟแฮ่งแซ่บ เพราะว่าชอบจ้า ของเรา โพสต์โลดพี่น้อง คลิปของเฮา คลิปนี้มาพูดคุยกินกาแฟตอนเช้าผลไม้จ้า แก้ส้มไปด้วย พูดคุยไปด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขในการทำคลิป คลิปปังๆ จ้า ชมพู่ก็หวาน ส้มก็แซ่บ กาแฟแฮ่งแซ่บ เพราะว่าชอบจ้า ขนมจ้า ขนมที่เหลือเมื่อวานเอามากินคือเก่า เช้าๆ บ่กินหลายดอกพี่น้อง กินแค่นี้แหละ มาฟังคุยกันนะจ๊ะ บรรยากาศเช้านี้จ้า กินกาแฟ กินกาแฟ หวานอยู่จ้า หวานอยู่ ไปชงกาแฟแล้ว กินไปคุยไปตอนเช้าจ้า ไงชมพู่สดจากต้นบ้านคุณป้าจ้า วิไลไปเก็บมา ถ่ายทุกมื้อ คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้า คลิปนี้วิไลก็กินกาแฟทุกเช้าเนาะ ก็มาถ่ายกาแฟ ส่งงานจ้า นี่แหละจ้า คอนเทนต์ของเฮา แกะส้มพี่น้อง กินผลไม้อีหลีเด้คลิปนี้ พร้อมกับมาพูดคุยจ้า สร้างตัวตนแบบวิไลก็เป็นคอนเทนต์รอบตัวของวิไลจ้า มีความสุขนะ ขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่รับชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้า คลิปนี้วิไลขอกินส้ม กินผลไม้ กินกาแฟจ้า คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้า ถ่ายทุกมื้อ คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้า คลิปนี้วิไลก็กินกาแฟทุกเช้าเนาะ ก็มาถ่ายกาแฟ ส่งงานจ้า นี่แหละจ้า คอนเทนต์ของเฮา ขนมจ้า ขนมที่เหลือเมื่อวานเอามากินคือเก่า เช้าๆบ่กินหลายดอกพี่น้อง กินแค่นี้แหละ ขนมจ้า ขนมที่เหลือเมื่อวานเอามากินคือเก่า เช้าๆบ่กินหลายดอกพี่น้อง กินแค่นี้แหละ หวานอยู่จ้า หวานอยู่ สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง ส่งงานจ้า ส่งงาน คอนเทนต์อยู่รอบตัว กินกาแฟเช้านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวรออ้ายลงมาจ้า วิไล ชมพู่สดจากต้นบ้านคุณป้าจ้า วิไลไปเก็บมา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขในการทำคลิป คลิปปังๆจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขในการทำคลิป คลิปปังๆจ้า ไง ชมพู่สดจากต้นบ้านคุณป้าจ้า วิไลไปเก็บมา ไง ชมพู่สดจากต้นบ้านคุณป้าจ้า วิไลไปเก็บมา ไปชงกาแฟแล้ว กินไปคุยไปตอนเช้าจ้า หวานอยู่จ้า หวานอยู่ ของเรา โพสต์โลดพี่น้อง คลิปของเฮา คลิปนี้มาพูดคุยกินกาแฟตอนเช้าผลไม้จ้า แกะส้มไปด้วย พูดคุยไปด้วย ขยันโพสต์ด้วยพี่น้อง คลิปของเฮาโพสต์โลดจ้า หอมหอมกาแฟก็ได้ มักพี่น้อง กินทุกเช้าเลย นั่งคนละ เช้านี้กินง่ายๆ คนกาแฟให้อ้ายจ้า แก้วนี้ของอ้าย ขนมจ้า ขนมที่เหลือเมื่อวานเอามากินคือเก่า เช้าๆ บ่กินหลายดอกพี่น้อง กินแค่นี้แหละ ใส่ชงกาแฟแล้ว กินไปคุยไปตอนเช้าจ้า ไง ชมพู่สดจากต้น บ้านคุณป้าจ้า วิไลไปเก็บมา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขในการทำคลิป คลิปปังๆ จ้า อะไรที่เป็นตัวตนของเราเนาะ เฮาก็จะมีความสุขจ้า อย่างเช่นคลิปที่กินข้าว คลิปกับข้าว คลิปง่ายๆ ที่เฮาถ่ายได้ทุกมื้อน่ะจ้า คือตัวตน ไปชงกาแฟแล้ว กินไปคุยไปตอนเช้าจ้า สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง แก้วนี้ของวิไลจ้า กินกาแฟเช้านี้กับชมพู่นะจ๊ะ มีส้มนำพี่น้อง ส้ม ขนมจ้า ขนมที่เหลือเมื่อวานเอามากินคือเก่า เช้าๆ บ่กินหลายดอกพี่น้อง กินแค่นี้แหละ สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง ส่งงานจ้า ส่งงาน คอนเทนต์อยู่รอบตัว กินกาแฟเช้านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวรออ้ายลงมาจ้า วิไล หวานอยู่จ้า หวานอยู่ ถ่ายทุกมื้อ คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้า คลิปนี้วิไลก็กินกาแฟทุกเช้าเนาะ ก็มาถ่ายกาแฟ ส่งงานจ้า นี่แหละจ้า คอนเทนต์ของเฮา ของเรา โพสต์โลดพี่น้อง คลิปของเฮา คลิปนี้มาพูดคุยกินกาแฟตอนเช้าผลไม้จ้า แกะส้มไปด้วย พูดคุยไปด้วย ขยันโพสต์ด้วยพี่น้อง คลิปของเฮาโพสต์โลดจ้า โอ้ หอมกาแฟก็ได้ มักพี่น้อง กินทุกเช้าเลย นั่งคนละ สวัสดีตอนเช้าด้วยพี่น้อง ส่งงานจ้า ส่งงาน คอนเทนต์อยู่รอบตัว กินกาแฟเช้านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวรออ้ายลงมาจ้า วิไล ขยันโพสต์ด้วยพี่น้อง คลิปของเฮาโพสต์โลดจ้า โอ้ หอมกาแฟก็ได้ มักพี่น้อง กินทุกเช้าเลย นั่งคนละของเรา โพสต์โลดพี่น้อง คลิปของเฮา คลิปนี้มาพูดคุยกินกาแฟตอนเช้าผลไม้จ้า แกะส้มไปด้วย พูดคุยไปด้วย ไง ชมพู่สดจากต้น บ้านคุณป้าจ้า วิไลไปเก็บมา มาฟังคุยกันนะจ๊ะ บรรยากาศเช้านี้จ้า กินกาแฟ กินกาแฟ ไง ชมพู่สดจากต้น บ้านคุณป้าจ้า วิไลไปเก็บมา หวานอยู่จ้า หวานอยู่ แกะส้มพี่น้อง กินผลไม้อีหลีเด้คลิปนี้ พร้อมกับมาพูดคุยจ้า สร้างตัวตนแบบวิไลก็เป็นคอนเทนต์รอบตัวของวิไลจ้า มีความสุขใน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขในการทำคลิป คลิปปังๆ จ้า ของเรา โพสต์โลดพี่น้อง คลิปของเฮา คลิปนี้มาพูดคุยกินกาแฟตอนเช้าผลไม้จ้า แกะส้มไปด้วย พูดคุยไปด้วย อะไรที่เป็นตัวตนของเราเนาะ เฮาก็จะมีความสุขจ้า อย่างเช่นคลิปที่กินข้าว คลิปกับข้าว คลิปง่ายๆ ที่เฮาถ่ายได้ทุกมื้อนะจ้า คือตัวตน หวานอยู่จ้า หวานอยู่